สวัสดีครับ ลำดับต่อไป จะเป็นการแสดงชุดทุ่งดอกไม้บาน
ขอเชิญรับชมรับฟังได้ค่ะ
อาครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองเมืองหนึ่ง ชื่อว่าเมืองดอกไม้ เมืองนี้เป็นที่อยู่ของ ดอกไม้นานาพันธุ์ มีทั้งดอกจำปา มีทั้งดอกจำปี ดอกกล้วยไม้ ดอกมะลิ ดอกทานตะวัน ดอกกุหลาบ ดอกบัว และดอกเฟื่องฟ้าเป็นต้น เมืองนี้จะมีกลิ่นหอมอยู่ตลอดเวลา และทุกๆปี ดอกไม้เหล่านี้ก็จะจัด การประกวดเทพีดอกไม้ที่สวยที่สุด ซึ่งเป็นงานประจำปีของดอกไม้ เหล่าดอกไม้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะใครชนะจะได้มงกุฎเป็นรางวัล เหล่าดอกไม้ ก็ส่งตัวแทนเข้าประกวด และดอกไม้เดินโชว์ตัว เพราะบรรยายสรรพคุณของตนเอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดอกบัว หนูสามารถเอาไปไหว้พระได้นะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อดอกมะลิค่ะ หนูมีกลิ่นหอมค่ะ และสีขาวบริสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อดอกกุหลาบค่ะ หนูมีกลิ่นหอม มีสีสวยสดใสค่ะ หนูสามารถเอาไปมอบให้ใครก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อดอกกล้วยไม้ค่ะ หนูมีหลากสีค่ะ และหนูก็สวยมากด้วยนะคะ
เมื่อดอกไม้ได้บรรยายสรรพคุณแล้ว เหล่าดอกไม้ต่างเดินโชว์ตัว เพื่อให้กรรมการตัดสิน แล้วผลก็ออกมาดังนี้
ผู้ชนะเลิศได้แก่
ดอกกุหลาบเพราะดอกกุหลาบมีสรรพคุณมากที่สุดครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ดอกกุหลาบด้วยครับ ต่อมาชาวดอกไม้เกิดโรคร้ายระบาด ทำให้ดอกกุหลาบไม่มีกลิ่นหอม เราดอกไม้จึงวิตกมาก เราดอกไม้จึงช่วยกันคิดหาทางแก้ไข โดยดอกไม้ทุกชนิดร่วมกันคิดไม่เห็นแก่ตัว ทำให้ดอกกุหลาบกลับมาหอมเหมือนเดิม ตั้งแต่นั้นต่อมา ดอกไม้ก็อยู่กันอย่างมีความสุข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 